ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายสวยๆคุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายหางกระรอกทอเครื่องสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าอยากตัดรูปแบบไหนนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยอยากตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size หรือว่าอยากตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จนะเป็นแบบผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้คุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะคู่หนึ่งแบบนี้คุณลูกค้าขารายเล็กแล้วก็รายใหญ่แบบนี้เนาะเพราะว่าอันนี้เย็บตรงเรียบร้อยแล้วนะคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่ได้เลยนะเดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูค่ะเย็บตรงไว้ให้เรียบร้อยคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปใส่ใช้งานได้เลยนะคะคุณลูกค้านะอ่าบางไหมไม่บางนะคุณลูกค้าขาพอดีสวยพอดีใส่ค่ะคุณลูกค้าขาเนี่ยเย็บตรงให้เรียบร้อยบริการเย็บตรงไว้ให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านำไปสวมนำไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะคู่นี้สองผืนนะลายเล็กหนึ่งผืนแล้วก็ลายใหญ่หนึ่งผืนคู่นี้ห้าร้อยบาทคู่นี้ห้าร้อยบาทคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะจะส่งฟรีทั่วไทยจ้ะกดติดตามหรือยังกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากนะคะให้กับทุกๆออเดอร์ด้วยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยผืนนี้จะเป็นลายเล็กค่ะผืนนี้จะเป็นลายเล็กเย็บตรงให้เรียบร้อยเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อนเย็บตรงให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะสวยไหมคะเย็บตรงให้เรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะผืนนี้จะเป็นลายเล็กผืนนี้จะเป็นลายเล็กคุณลูกค้าสามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะคุณลูกค้านะผ้าไม่บางค่ะพอดีใส่พอดีสวยค่ะยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งรีดยิ่งเงาคุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้ค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหางกระรอกนะคะทอเครื่องสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าจะสะดวกสั่งซื้อผ้าไปตัดเอฟไปตัดเย็บเองสั่งซื้อผ้าไปสวมไปใส่คุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงสวยๆคุณลูกค้าค่ะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบวันนี้นุ่มกำลังนะคะส่งผ้านะคะให้ช่างตัดเป็นชุดเดรสสั้นวันนี้คุณลูกค้าขา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยว่าจะออกมาน่ารักสวยขนาดไหนใช้ผ้าซิ่นตีนแดงนี่แหละในการตัดเย็บค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะชุดเดรสผ้าสโลงก็ราคาเท่ากันนะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายหางกระรอกทอเครื่องเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้านะคะชอบผ้ารูปแบบไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะชุดเดรสสั้นนะคะความยาวชุดอยู่นะคะไม่เกินสามสิบห้านิ้วความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วค่ะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลือกผ้าแล้วสั่งตัดเลยค่ะคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเนาะชอบนะคะผ้าไทยรุ่นไหนนะคะอยากให้ทางร้านของเรานะคะตัดชุดไทยสวยๆรูปแบบไหนให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าอยากตัดเป็นชุดเดรสยาวได้ไหมได้เลยคุณลูกค้าค่ะเลือกใช้เป็นผ้าซิ่นตีนแดงนี่แหละค่ะตัดได้เลยเดี๋ยวออกแบบการวางลายผ้าให้ด้วยคุณลูกค้าค่ะเพิ่มเติมให้เนาะถ้าเป็นชุด